EVE Easy Channel.
ครับสวัสดีครับนะวันนี้พบกับผม EVE Easy Channel นะครับ เช่นเคยนะครับ พาน้ามาตกปลาที่บ่อวันว่างๆฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาตั้งสไตล์จีนนะครับ ว่ามีอะไรมั่งครับโอเคครับน้าท่านไหนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ EVE Easy Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ครับน้าเกิดเรามาผสมเหยื่อกันเลยนะครับเอาน้ำลงนะครับ เหยื่อผสมมาแล้วของ EPC นะครับ พอน้ำเซตตัวก็ขยำได้เลยนะครับ ครับนะเราก็มาดูกันว่าสไตล์จีนมีอะไรมานะครับ ชุดสายหน้า ตัวแรกก็จะมีชุดตัวเบ็ดสายหน้านะครับ ยาว 25 เซนนะครับ สไตล์จีนนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนเบอร์ น่าจะเบอร์ 12 นะครับ ครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น stopper 2 ตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดตะกั่วนะครับ ส่วนของผมก็จะเป็นตะกั่วพัน cotton bud นะครับ เป็นตะกั่วฟิวนะครับพันอย่างนี้ ตะกั่วฟิวมาแล้วก็เป็น stopper อีก 2 ตัวนะครับ ครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชุดล็อกทุ่นนะครับ ก็จะมี stopper 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเสียบทุ่นนะครับ ตรงกลางตรงนี้ แล้วตามด้วย stopper อีก2ตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัววัดระดับน้ำนะครับ ข้างบนจะมี3ตัวนะครับ ครับ ทั้งหมดของสไตล์จีนก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มีชุดสายหน้า มีลูกหมุน stopper 2ตัว ชุดตะกั่ว แล้ว stopper ล็อกทุ่น stopper ล็อกตัวชุดตะกั่ว2ตัวนะครับ แล้วก็มาชุดของทุ่นก็จะเป็น stopper 2ตัวล่าง ตัวเสียบทุ่นแล้วก็ stopper 3ตัวบนนะครับ ตัวที่4เป็นตัวระดับน้ำนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาตัดแต่งตะกั่วนะครับ อันแรกเราก็จะหาระดับน้ำก่อนนะครับ ก็คือทำให้ตะกั่วตัวนี้พาทุ่นจมลงไปสู่พื้นนะครับ เพื่อจะหาระดับน้ำนะครับ ครับหาระดับน้ำก่อนเลยครับ ลูดขึ้นไปให้สุดนะครับลูดขึ้นไปให้เยอะนะครับ เพื่อจะหาระดับน้ำนะครับ ลูด stopper ชุดทุ่นขึ้นไปเลยนะครับ
แหมสวยอยู่แล้วเกียร์ให้อยู่แล้ว สวยสวยทีมแม่เท่าไหร่เขาก็ นี่กูหน้ากูนี่จัดแล้วเดียว
นี่ครับหาระดับน้ำนะครับ โดยทำให้ทุ่นจมก่อนนะครับ หาระดับน้ำที่แท้จริงนะครับ
ฮะ
ของสไตล์จีนนะครับ ก่อนอื่นเรามาหาระดับน้ำก่อนเลยครับ ถอยลงไปตรงจุดที่เราจะตกนะครับ
ต้องเล่นบ่อเหมารอก็ได้ครับเพราะว่า รักกันมายังไม่มากันเลย ต้องเล่นบ่อเหมารอก่อนก็ได้ครับ จ่ายแล้วทำไมวะนอนเล่นไม่มีอะไรฝันหลับก่อน
ครับตะกั่วจมลงไปนะครับ
นอนนอน โอ้บรรยากาศ
แสดงว่า ระดับน้ำยังไม่ถึงนะครับ จนกว่าทุ่นจะโผล่ ปิ่มน้ำนะครับ1ข้อสีนะครับ ข้อสีสุดท้ายปิ่มน้ำนะครับ
ข้างหลังก็น่านอนมีเย็นดีเปิดเพลง
ครับทุ่น
อะ มาพี่
ครับทุ่นตอนนี้มัน3ข้อสีนะครับ ต้องเอาให้ปิ่มน้ำครับ
อ๋อไม่น่า ช้าตรงนี้แหละ
โอเคนะครับปิ่มน้ำ น่าจะเห็นนะครับ นี่ครับประมาณนี้ พอได้ระดับน้ำแล้วก็มาตัดแต่งตะกั่วนะครับ นี่ครับเราต้องมาตัดตะกั่วให้ทุ่นลอยขึ้นนะครับ โดยการลูด stopper ทุ่นลงมานะครับ เพื่อให้ทุ่นลอยนะครับ ตัดแต่งออกนะครับ เพื่อได้5ข้อสีนะครับ ใจเย็นนะครับ ตัดตะกั่วเดี๋ยวได้พันใหม่ ค่อยๆตัดเล็มไปนะครับ นี่ครับตัดออกไปแล้วลองถอยดูนะครับ
นี่ไง นี่แหละจิ๊กหน่อยเดียวติดแล้ว
โอเค ตั้ง6ตก3ครับผมหลังจากตั้งทุ่นแล้วเราก็มาตั้งระดับน้ำตกจริงนะครับในการลูดขึ้นไปนะครับ ส่วนผมจะลูดประมาณ10 เซน ให้ตัวเบ็ดอยู่พื้น กองอยู่พื้นหน่อยนึงนะครับ อันนี้ตกระดับน้ำเราจะอยู่ที่ จะตกที่3ข้อสีนะครับเมื่อกี้ตั้งทุ่นที่5ข้อสี อันนี้4ข้อสีนะครับ4ข้อสีก็รูดลงมาอีกนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ชิ่งหน้าเราด้วยครับ ดึงกลับมาก่อนนะครับขึ้นเซ็ตตัว
ไม่ออก สวยงาม
เยอะไป
เออ
โอเค3
สองข้อ
โอเคนะครับ3ข้อสีนะครับ4ข้อสีไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับระดับน้ำข้างล่างไม่เหมือนกันนะครับ พอได้ระดับน้ำเรามาตกจริงเลยครับทีนี้ โอเคนะครับ
แต่บ่ายๆเลย
ตกจริงเลยนะครับ
มันตั้งซ้อมมือได้พี่ ซ้อมมือ รอด เดี๋ยวจะทำใหม่อยู่จะเอาออกล็อกข้างหมดเลย ดีกว่าพ่อพี่เนี่ยไอ ท่อออกมันอยู่แค่กลางน้ำว่ะลงไปใต้น้ำไม่ได้
อ๋ออยู่กลางน้ำเหรอ
เออ ไม่ถึงข้างล่างว่ะ
มันฟูเหรอ
เออลอยเลยนะถ้าลอยถ้า เออ
โห มันจะไม่โอเคตรงนี้ เพราะมันจมลึกไม่ได้
เออจมลึกไม่ได้ถ้าจมลึกก็ต้องลดให้สั้นลง
นะครับ3ข้อสีนะครับ
ให้สั้นลงจะได้แค่ครึ่งบ่อ มันจะอยู่ระดับน้ำแค่80 เซนอะ ไม่ถึงเมตรด้วย นี่ขนาดเครื่องตัวเริ่มเลยนะเนี่ย ซื้อ
ไม่พาถอน
โดดแล้ว
โดนแล้วนะครับ ปลาอะไรเนาะว้าย ทำไมหลุดล่ะคะ
เหมือนจะกระเกี่ยวหัวพี่
<laughs> ขึ้นเซตตัวดึงกลับมานะครับ
ติดต่อปะ ตอบแล้ว
เดี๋ยวผมดึง
จุ
นี่นะเป็นอย่างนี้มันต้องครับมาดูอาการทุ่นนะครับ การทุ่นสไตล์จีนนะครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตอกลงไปนะครับนี่ครับเข้าปากนะครับ อาการนี้จะติดปากบนเลยนะครับ ครับ ครับปลานิลนะครับ ทุ่นเซตตัวแล้วดึงกลับขึ้นมานะครับ เพื่อให้ทุ่นตั้งฉาก 90 องศานะครับ แล้วทุ่นก็จะตั้งได้ตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตั้ง 6 ตก 3 จะ 4 ข้อ 3 ข้อก็ตกได้นะครับพื้นระดับข้างล่างไม่เท่ากันนะครับ นี้เขาเรียกลากทุ่นนะครับ นี่เกี่ยวครับ นี่ปลาเกี่ยวนะครับไม่ได้ครับ ถ้าเกี่ยวจะพาทุ่นลอยเดินเลยนะ ปลาลอยนะครับ
ขนาดบอกแข่งกันแล้วเนาะยังเขี้ยวจัดอะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวบางวันไม่กินก็มีนะ
นี่นะ
ใช่ ปลามันลอยเช้าเลย
อร่อยนั้นทำใจ ดีอากาศมันไม่ปิดนี่
ติดแล้วนะครับ อย่างนี้เข้าปากครับ
นี่ขึ้นตั้งเลย
มาร้านจีนครับ
หัวอย่างกับปลาช็อต ดู ถ้าเห็นอยู่ใน พุ่มหญ้านี่ ในอ่างธรรมชาตินี่ไม่กล้านึกหัวงูนี่
นี่ครับ
นี่ก็น่ากลัวเลย
ไอ้จีน โอเคครับ เข้าปากครับมีประมาณนี้นะครับสไตล์จีน มีฝีมือปลาลอยอย่างเงี้ย
ครับผม ปลาอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ลงครับ ใช่ครับ
นี่ครับเรามาดูกันนะครับ
วันจันทร์ <laughs> ลองมาดูครับป๋า ไก่ ตะโกนบอกว่าฝากตะโกนบอกน้องหน่อยว่ามา เอามากันแล้ว โอเค น่าจะบ่ายๆแหละมา
ครับ
โอ้ยทอยไปเหยียบปลาแม่งลุม
เหยื่อเบาด้วยมันยังไม่ลงพื้นเลย
ง่าย ครับ ไม่ทัน เรียบร้อย
เดี๋ยว
ไม่ไว้ข้างหลัง
นะครับมาดูนะครับ เมื่อกี้โดนไป2ตัวนะครับ ถ้าตกลอยไม่ต้องสืบเลยนะ
โอ้โหพี่ เอาหย่อนลงไปหย่อนอีกแล้ว
<laughs>
จีนถ้าปลาเยอะก็ไม่ค่อยไหวพี่หลอน อ้างไว้เฮียวันออกมาหนูแทะอีเวน <laughs> ไม่กล้าใช้เหมือนกันนะพี่ คุณดอกพันนะ เกี่ยว
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ปุ้มปุ้ย อย่านะอย่านะเดี๋ยวขาด
คุณหายไปนานเลยเนี่ย
เหี้ย
ฮะ
หย่อนลูกหมุนเข้าปากหย่อนตะกั่วเข้าปากมันยังไม่หนีเลย
มันน็อกเลย นี่ไอ้อ้วนโอ้ยตัวขาวใสเลย
แต่ปุ้มปุ้ยเกี่ยวติดแต่ปลายี่สกเกี่ยวไม่ติด
ที่สกเก็ตแข็งว่ะนะ
มันกลมด้วยไงมันเป้าไม่รู้
มันผิว ว่ะนะ เดี๋ยวนี้ลงปุ้ยเพิ่มอีก
ปุ้มปุ้ยนะครับปล่อยก่อน ยังไม่มีใครได้เท่าไหร่มั้งหมอฝั่งนั้น
ไหนพี่เมาอุลาบพี่ จะไปเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเที่ยงวันนั้นก็จ่ายค่าคันกลับบ้าน
มีเวลา
ไม่มีเวลา
เอาเที่ยงกลับบ้านนะวะพี่
ใช่เที่ยงบ่ายโมงไม่เกิน ไม่เป็นไรมาสนุกเฉยๆ
สนุก
แต่พอมันลงปุ๊บมันเสือกลงกิน ลงปลาตอน9 โมง
อ่า
แล้วแม่งแดกเลย
มาแล้วครับ
กินเลย
ไอ้บ่อเล็กลงปลา150 โลอ่ะปลาขึ้น100 โล <laughs> ตก2 คนอ่ะ
ผมวัดกันตายห่าแล้วเนี่ย
มีคนตกอยู่2 คนปลาขึ้น100 โลอ่ะ
ฮะ
นี่น้ำเดือดเหรอ
ฮะ
เพิ่งปิด
เพิ่งปิดกังหันได้ครึ่งชั่วโมงว่ะ
อ๋อเปิดกังหันเหรอ
ใช่
ปลานิลนะครับ
ปุ๊บขึ้น4ขึ้น399บ่อเล็ก599เลย <laughs> เย็นนึกแล้วขำกว่าแล้วเนาะ
โอ้ย โอ้โหอยู่แล้วอย่างเงี้ยเต็มปากโกโก้ทั้งนั้นเลย
เนี่ย ใหญ่แค่ไหนก็ลอยถ้าเข้าปาก โอ้ยใจดี
หนาปัก
ครับนะวันนี้ก็สไตล์จีนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ จังหวะทุ่นก็มีให้ดูปะปลายนะครับ มีปลาติดไป 2-3 ตัวนะครับ ช่วงเช้า เดี๋ยวดูนะครับว่า ครั้งหน้าเราจะไปไหนกันนะครับ ครับผมสำหรับ EVE EASY Channel ก็ มาตกปลาบ่อวันว่างฟิชชิ่งก็ วันนี้เป็นบ่อเหมานะครับไม่ใช่บ่อเหมานะครับมันเป็นบ่อตกแข่งนะครับ ครับผมใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ EVE EASY Channel ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ครับผมครั้งหน้าจะไปไหนก็ติดตามชมกันนะครับ มาลุ้นนะครับโอเคนะครับ
ไปครับพี่ผม
นาๆท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้กับ
ช่องมันก่อน
EVE EASY Channel นะครับ